สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ เป็นสคริปต์ Banana นะครับ ก็ผมใช้ตัว run นินจาในการ run นะครับ อันนี้ผม get key เสร็จแล้วนะ ก็วางโค้ดลงไปได้เลย แล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับ ทิ้งโค้ดไว้ ทีนี้กด run ตรงนี้ครับมา execute ปึ๊บ กดนี่มา รอโปรมันขึ้นมานะครับ ค่าย Banana ครับ รอ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมขอ setting แป๊บ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เข้ามาที่ main ก่อน ผมจะเลือกเป็นซูเปอร์เลยนะครับ super fast attack normal มันช้าเกิน แต่ตอนนี้มันค้างอยู่นะครับ รอแป๊บ ครับซูเปอร์แล้วผมก็จะเลือกหมัดนะครับ ปึ๊บก็มันเลือกมาอยู่แล้ว จากนั้นผมจะกด auto farm level นะครับ ปึ๊บ แล้วดูมันฟาร์มนะครับ มีการรีตัวด้วยนะครับ รอน warp ไปก่อน เดี๋ยวผมจะ ไอ้นี่ตอนที่มัน warp ไปเสร็จแล้วกันนะครับ เอาผมก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันกำลังรับ quest ให้ มันจะฟาร์มให้แล้วนะครับ ก็ ดูมันฟาร์มแล้วนะครับ ผมก็จะฟาร์มให้เร็วอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้มันอาจจะเกี่ยวกับโทรศัพท์ผมด้วยเพราะว่า มันเป็น32บิตนะโทรศัพท์ผม ถ้า ไม่รู้บิตนี่ก็คือไปโหลดแอปเช็คบิตมาได้นะ เรากำลังฟาร์มให้อยู่ ผมแนะนำให้อัพเป็นหมัดนะ เดี๋ยวรหัสนี้เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะแจกนะ ปิดอันนี้ไปก่อนโอเคคลิปมันก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมทำลิงก์ ไปให้ แค่นี้ครับ เดี๋ยวผมฟาร์มรหัสก่อน ถ้าเวลตันปุ๊บเดี๋ยวเอามาแจกเลยนะครับ จะเป็นผลกับหมัดซะส่วนใหญ่เดี๋ยวผมไอเดียนะครับปิดคลิป ขอบคุณทุกคนมากนะครับ